เปิดประเดิม อี พี หนึ่ง ของมหากาพย์ลากไส้โดนัลด์ ทรัมป์ มึงเตรียมใจรับแรงกระแทกเลย เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่มันคือโศกนาฏกรรมครอบครัวที่ให้กำเนิดปีศาจ กูจะกระแทกให้ดิบ ให้ลึก และให้มึงเห็นว่าภายใต้ผมสีทองและการด่ากราด มันมีเด็กน้อยขี้กลัวคนหนึ่งซ่อนอยู่ มึงลองจินตนาการภาพโต๊ะอาหารยาวๆ ในบ้านเศรษฐีย่านควีนส์นิวยอร์กยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หัวโต๊ะมีชายหน้าตาเคร่งขรึม นั่งตัวตรงเหมือนหุ่นยนต์ เขาคือเฟร็ด ทรัมป์ พ่อผู้สร้างอาณาจักรอสังหาด้วยอิฐและปูนราคาถูก แต่ปกครองบ้านด้วยกฎเหล็ก เด็กชายตัวน้อยๆ ผมสีทองนั่งตัวลีบอยู่ข้างๆ พยายามเคี้ยวข้าวให้เงียบที่สุด เพราะเขารู้ว่าถ้าทำอะไรพลาดแค่นิดเดียว คำพิพากษาจะหล่นลงมากลางกระบาลทันที เฟร็ด ทรัมป์ไม่ได้สอนลูกให้เป็นคนดี เขาไม่ได้สอนเรื่องความเมตตา เขาสอนกฎข้อเดียวที่โดนัลด์ ทรัมป์จำจนวันตาย คือ โดนัลด์ โลกนี้มีคนอยู่แค่สองประเภท คือนักฆ่ากับไอ้ขี้แพ้ มึงเลือกเอาว่ามึงจะเป็นอะไร คำพูดนั่นแหละที่ฝังชิปความเหี้ยลงในสมองของเด็กชายคนนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของเด็กที่โตมาด้วยความเชื่อที่ว่า ถ้ากูไม่ฆ่ามึง มึงก็จะฆ่ากู แต่ก่อนที่โดนัลด์จะเป็นลูกรัก เขาเป็นแค่ตัวสำรองเว้ย ความหวังของหมู่บ้านจริง ๆ คือพี่ชายคนโต เฟรดดี้จูเนียร์ เฟรดดี้หล่อ นิสัยดี อ่อนโยน ชอบขับเครื่องบิน ชอบปาร์ตี้ เป็นคนน่ารักที่ใครๆก็รัก แต่ในสายตาพ่อ ความอ่อนโยนคือความอ่อนแอ พ่ออยากให้เฟรดดี้เป็นฉลามทางธุรกิจ แต่เฟรดดี้อยากเป็นนักบิน ทุกครั้งที่เฟรดดี้พยายามเป็นตัวเอง พ่อจะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีจนจมดิน มึงมันไอ้คนขับรถลอยฟ้า มึงมันกระจอก มึงมันไอ้ขี้แพ้ โดนัลด์ ทรัมป์นั่งมองเหตุการณ์นั้นอยู่ทุกวัน เขาเห็นพี่ชายที่เขารัก ค่อยๆ พังทลายลง เฟรดดี้หนีความเจ็บปวดด้วยเหล้า กินเหล้าจนเสียคน กินจนตับพัง และสุดท้ายเฟรดดี้ตายด้วยวัยแค่ สี่สิบสอง ปี ทิ้งไว้แค่ความล้มเหลวในสายตาพ่อ วินาทีนั้น โดนัลด์ ทรัมป์ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือการเป็นคนดีเท่ากับตาย ถ้าไม่อยากมีจุดจบเหมือนพี่ชาย กูต้องไม่เป็นเฟรดดี้ กูต้องเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเฟรดดี้ทุกอย่าง กูต้องก้าวร้าว กูต้องหน้าด้าน กูต้องไม่กินเหล้า และกูต้องไม่ยอมแพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น เมื่อพี่ชายพัง สปอตไลท์แห่งความกดดันก็สาดมาที่โดนัลด์ แต่โดนัลด์แม่งต่างออกไปเว้ย มันมีความเกเรอยู่ในเลือด ตอนเด็กๆ มันเคยต่อยครูสอนดนตรีจนตาเขียว เพราะครูสอนไม่ถูกใจ พ่อเห็นแวว แทนที่จะดุด่า พ่อกลับชอบใจ เออ ไอ้ลูกคนนี้มันใจสู้เว้ย พ่อส่งโดนัลด์ไปโรงเรียนทหาร New York Military Academy ที่นั่นโดนัลด์ถูกขัดเกลาด้วยระเบียบวินัยและความรุนแรง เขาเรียนรู้วิธีการข่มคนอื่น เขาเรียนรู้ว่าความมั่นใจสำคัญกว่าความจริง เขาเดินเชิดหน้าอกผายไหล่ผึงทำตัวเป็นจ่าฝูง พอกลับมาช่วยงานพ่อ โดนัลด์กลายเป็นร่างโคลนนิ่งของเฟรดทรัมป์ที่อัปเกรดแล้ว พ่อสอนเทคนิคสกปรกทุกอย่างให้ อย่าจ่ายภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่าจ้างคนผิวดำมาอยู่ในตึกเรา มันทำให้ตึกดูราคาตก ถ้าใครฟ้องเรา ฟ้องกลับแม่งให้หมดตัว โดนัลด์ซึมซับทุกอย่าง เขาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรแห่งความชัยชนะ เพื่อสิ่งเดียวเท่านั้น คือเพื่อให้พ่อพยักหน้าแล้วบอกว่า เออ มึงเก่ง โดนัลด์ทำสำเร็จ เขากลายเป็นลูกรัก เขาสานต่ออาณาจักรพ่อ เขาสร้างภาพลักษณ์เป็นมหาเศรษฐีหนุ่มไฟแรง แต่ลึกๆแล้ว ภายใต้สูทพาราคาแพงและผมทรงประหลาด มันคือเด็กชายที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นคง insecurity มึงสังเกตไหมว่าทำไมทรัมป์ถึงชอบเอาชื่อตัวเองไปแปะทุกที่ ตึกทรัมป์ สเต็กทรัมป์ มหาลัยทรัมป์ เครื่องบินทรัมป์ ทำไมเขาต้องโม้ว่าตัวเองรวยที่สุด ฉลาดที่สุด หญิงเยอะที่สุด นักจิตวิทยาบอกว่า นี่คืออาการของคนที่ขาดความรักอย่างรุนแรง เขาโหยหาการยอมรับจากพ่อ แม้ในวันที่พ่อตายไปแล้ว เขายังคงวิ่งไล่ล่าความสำเร็จ เพื่อถมหลุมดำในใจที่พ่อขุดทิ้งไว้ เขาคิดว่า ถ้ากูเป็นประธานาธิบดี พ่อคงภูมิใจใช่ไหม ถ้ากูครองโลกได้ พ่อคงเลิกมองกูเป็นไอ้ขี้แพ้ใช่ไหม บทสรุปของ อี พี หนึ่ง โดนัลด์ ทรัมป์ไม่ใช่คนบ้าและไม่ใช่คนโง่ แต่เขาคือผู้รอดชีวิตจากสงครามในบ้านตัวเอง เขาฆ่าตัวตนที่อ่อนโยนทิ้ง เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกของพ่อ ทุกครั้งที่มึงเห็นเขาด่ากราดในทีวี ทุกครั้งที่เขาบูลลี่คนอื่น ขอให้มึงมองทะลุเปลือกนอกเข้าไป มึงจะเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังกลัวตัวสั่น กลัวว่าถ้าหยุดชนะเมื่อไหร่ เขาจะกลายเป็นเฟรดดี้ พี่ชายผู้ล้มเหลวทันที ความเหี้ยของทรัมป์คือเกราะป้องกันตัวที่เขาถอดไม่ออก และโลกทั้งใบกำลังต้องรับมือกับบาดแผลทางใจของเด็กคนนี้ คำถามคือ ถ้าพ่อของเขาสอนให้เขารู้จักคำว่าพอ หรือความรักสักนิด โลกในวันนี้จะเป็นยังไงวะ แต่ก็นั่นแหละ มันสายไปแล้ว เพราะตอนนี้เด็กชายคนนั้นกำลังจะก้าวออกจากเงาพ่อ เพื่อไปสร้างเงาของตัวเองทาบถมคนทั้งโลก ใน อี พี หน้าเราจะไปดูกันว่าเขาใช้วิชาเหี้ยๆของพ่อมายึดครองนิวยอร์กได้ยังไง เจอกัน อี พี สอง The Art of the Hustle.